น้องยูกิเพ็ญผกาและยูกิแดนซ์งานครบรอบ 9 ปี ร้านโชควัฒนาโฮมเซ็นเตอร์อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ว จบงานน้องก็ออกมาโพสต์บอกว่าขอบคุณคณะผู้บริหารร้านโชควัฒนาโฮมเซ็นเตอร์และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ขอบคุณของฝากจากคุณแม่ พร้อมมาลัยน้ำใจด้านหน้าเวทีขอบคุณมากๆนะคะ จากน้องยูกินะครับ อีกหนึ่งความตั้งใจของน้องยูกิวันหยุดวันนี้นะครับ ก็คือมารับรถกระบะมือสองสภาพดีไปใช้งานทางด้านการเกษตร ถ้าพูดถึงเรื่องของการซื้อที่ซื้อทาง น้องยูกิคุณพ่อคุณแม่ก็ซื้อไว้หลายแปลงด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นนาข้าว สวนทุเรียนสวนกล้วย มีรถแล้วก็คงจะมีแปลงหญ้าในอนาคตก็อยากจะเลี้ยงโคด้วยนะครับ ส่วนแอดมินก็มองว่าจะเป็นกระบะมือหนึ่งมือสองก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับ เราก็ต้นทุนแค่นี้ใช้ไปหาไปส่งไป การวางแผนสร้างอนาคตไว้ตั้งแต่วันนี้ก็ดีที่สุดนะครับ เราไม่รู้ว่าจะได้รับความเมตตาจากบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับไปอีกนานสักเท่าไหร่ อาชีพศิลปินดารานักร้อง ความดังไม่คงที่ความดีนี้คงทน ยามได้อย่าหลง ยามลงอย่าหมดตัว คำนี้ยังใช้ได้เสมออ่ะสู้ต่อไปครับน้องยูกิ เที่ยวทั่วไทยไปกับน้องยูกิวันนี้จะพาไปรู้จัก 10 เทรนด์ธุรกิจการเกษตรที่ทำเงินในตลาดโลก เราเรียนรู้ในตลาดโลกแต่มาย่อส่วนเป็นการทำไร่ทำสวนทำนาจากน้องยูกิดูนะครับว่าทิศทางไหนที่เหมาะกับพื้นที่ของเรา ปัจจัยพื้นฐานสำคัญที่สุดสำหรับมนุษย์นั่นก็คืออาหาร นี่อาจจะส่งผลต่อกระแสธุรกิจที่กำลังมาแรง และที่น่าสนใจของคนรุ่นใหม่ในเวลานี้ก็คือ งานเกี่ยวกับการเกษตร ที่สอดคล้องกับธนาคารโลกระบุว่า อุตสาหกรรมทางด้านการเกษตรเป็นอุตสาหกรรมหลัก ที่ผลักดันผลิตภัณฑ์มวลรวมได้ดีมากๆ เพราะเป็นธุรกิจที่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องของประชากรโลกเป็นจำนวนหลายพันล้านคน ภาคการเกษตรมีการจ้างงาน เมล็ดพันธุ์ อาหาร ปุ๋ย ยา ที่สำคัญอีกอย่างก็คือการจ้างคนมาเป็นคนสวนมาเป็นคนทำงาน ภาคธุรกิจการเกษตรที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนในเบื้องต้นสูงนัก วันนี้นำเสนอ 10 อันดับด้วยกันนะครับ เผื่อว่าท่านไหนสนใจถอดถอนบทเรียนแล้วนำไปสร้างกันได้เลยนะครับ หนึ่งก็คือการทำฟาร์มสัตว์ปีก เป็นธุรกิจภาคเกษตรกรที่ทำรายได้สูงสุด ในที่นี้ก็หมายถึงไก่เป็นหลักนะครับ เพราะเป็นที่ต้องการของตลาดและมีความต้องการสูง คงที่อยู่ตลอดเวลา ธุรกิจตัวที่2ที่น่าลงทุนก็คือธุรกิจขายปุ๋ยนะครับ พอภาคการเกษตรเติบโต การขายปุ๋ย ขายยาฆ่าแมลงต่างๆก็ตามมาด้วย อยากให้ผลผลิตได้เยอะๆก็ต้องมีการปรับปรุงบำรุงดิน การเพาะปลูกก็จะได้อุดมสมบูรณ์ตามมาด้วย 3 คือธุรกิจเครื่องทุ่นแรงในฟาร์ม การจะใช้คนเดินให้อาหารไก่ ให้น้ำไก่ทุกวันนี้คงจะยากแล้ว ต้องใช้เครื่องมือที่ทันสมัยเข้ามาช่วยนะครับ ผลให้ตลาดเครื่องจักรเครื่องทุ่นแรงทางด้านการเกษตรเติบโตอย่างต่อเนื่อง อย่างที่ 4 ก็คือผักผลไม้อินทรีย์ เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่เติบโตเร็วที่สุดในภาคการเกษตร เป็นผักผลไม้ออร์แกนิก จำหน่ายได้ในราคาสูง ทำให้กำไรดี เพราะผู้บริโภคย่อมจ่ายแพงขึ้น เพื่อให้ได้สินค้าที่ปลอดภัยจากสารเคมี และยาฆ่าแมลง เรียกได้ว่าเป็นสินค้าที่สามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างที่ 5 ก็คือการเพาะเห็ด เช่นว่าเห็ดหอมหรือเห็ดนางรมหลวง เห็ดนางฟ้า เห็ดภูฐาน เห็ดเข็ม ทุกวันนี้จะมีแทบทุกเห็ดแหละครับ เขาเพาะกันได้ทั้งนั้น อย่างที่ 6 ก็คืออาหารจากพืชนะครับ การทำปศุสัตว์ก็คงจะไม่พอ ต้องมาที่อุตสาหกรรมทางด้านพืช ทุกวันนี้จะมีพืชที่ให้พลังงานโปรตีนออกมาจำหน่ายตามท้องตลาดมากมายนะครับ ตัวที่ 7 ก็คือการเพาะผักต้นอ่อน อย่างที่ 8 ก็คือการเลี้ยงผึ้ง เรื่องอุตสาหกรรมธุรกิจเกี่ยวกับกระแสสุขภาพกำลังมาแรง ใครเลี้ยงผึ้งไว้แทนน้ำตาล วันนี้อนาคตเศรษฐีรอท่านอยู่ข้างหน้านะครับ อย่างที่ 9 ที่น่าสนใจก็คือการทำการเกษตรแบบแม่นยำสูง ก็จะนำเอาเทคโนโลยี ซอฟต์แวร์ ทางด้านปัญญาประดิษฐ์ต่างๆนะครับ มาใช้ในฟาร์ม อย่างเช่นการให้อาหารไก่ทุกวันนี้เราไม่ต้องไปเดินเองแล้วนะครับ มีคอมพิวเตอร์บอกระยะเวลาเติมน้ำเท่าไหร่เติมอาหารให้เมื่อไหร่ทำได้ทุกอย่างแล้วนะครับ อย่างที่ 10 ก็คือเกษตรกรทางแนวตั้ง ก็คือการใช้ตู้คอนเทนเนอร์ ใช้กล่องพลาสติก ใช้กล่องโฟมต่างๆ มาแทนแปลงปลูกนะครับ วันนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างมากเช่นกัน เราท่านหากมีเวลาก็ทดลองปลูกทดลองใช้อย่างที่ผมแนะนำนะครับ อันนี้คือวิธีการภาคการเกษตรที่ขายดีที่สุดที่ทำได้เยอะที่สุดในรอบปีที่ผ่านมา ก็คือทำเรื่องอาหารนั่นเอง ของฝากจากใจแอดมินวันนี้บอกว่า เป็นหัวหน้าคนถ้าบ้าอำนาจจะขาดคนรัก คนแช่งชักหักหลังอย่าสงสัย หัวหน้าดีจะไม่นั่งบนหัวใคร แต่จะนั่งอยู่ในหัวใจคน พูดถึงเรื่องนี้คิดถึงเก้าอี้บารมีขึ้นมาทันทีนะครับ ให้เขาคิดแบบเราทำอย่างเรา อันนั้นก็ไม่ได้ เราต้องบอกเขาสอนเขานะครับ เราโตมาคนละแบบ อย่าตัดสินใจคนอื่น ถ้าเขาไม่เป็นอย่างที่คุณต้องการ เราเกิดมาในครอบครัวที่ต่างกันจริงไหม ถูกเลี้ยงมาต่างกัน อยู่ในสภาพแวดล้อมก็ต่างกัน อันอุปสรรคต่างๆมาก็ต่างกัน มีจุดอ่อนจุดแข็งในใจก็ต่างกัน เคยผ่านเรื่องร้ายดีก็ต่างกัน มีภูมิคุ้มกันก็ไม่เท่ากัน ดังนั้นจงอย่าไปตัดสินใจคนอื่น ลองเปลี่ยนมาใช้ความเข้าใจ แล้วคุณจะได้แต่มิตรภาพที่ดีงาม ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป วันนี้จากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ